On เนี่ยเป็นแบรนด์รองเท้าสัญชาติสวิตเซอร์แลนด์ที่เติบโตรวดเร็วทีเดียวนะคะ ตลอด 13 ปีที่ผ่านมา นับตั้งแต่ก่อตั้งปี 2010 จนถึงปัจจุบันขยายตลาดไปแล้วกว่า 60 ประเทศทั่วโลก และจากเว็บไซต์บริษัทยังบอกด้วยค่ะว่ามียอดขายผลิตภัณฑ์สะสมรวมกันมากกว่า 17 ล้านชิ้นนะคะ เขานำเสนอผลิตภัณฑ์มีทั้งรองเท้าเครื่องแต่งกายอุปกรณ์เสริมระดับพรีเมียมสำหรับการวิ่ง แล้วก็กิจกรรมกลางแจ้งด้วย และในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาแม้จะเกิดโควิด แต่ว่า On เติบโตโดดเด่นทีเดียวนะคะ แล้วก็เป็นที่รู้จักแพร่หลายมากขึ้น เข้าไปจดทะเบียนในตลาดหุ้นปี 2021 ปัจจุบันเป็นบริษัทที่มีมูลค่าสูงถึง 7,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ
โดยปีนี้นะคะ On Holding คาดการณ์ว่าบริษัทจะทำยอดขายทั่วโลกได้กว่า 1,760 ล้านฟรังก์สวิสหรือประมาณ 70,000 กว่าล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็มีอัตรากำไรขั้นต้นอย่างน้อยที่58%นะคะ เมื่อต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมา On ได้ประกาศแผนธุรกิจระยะ 3 ปีข้างหน้าคือตั้งเป้าจะต้องเติบโตอีก 2 เท่าตัวจากปัจจุบัน